จับประตูไว้ ดังทุกอย่าง ยกเว้นวิทยุกับแตร ไม่เน้นคำเน้นเข็น สนใจทัก
อี เอฟ เอ็ม Short News สนับสนุน
อันนี้เป็นประตูทางเข้านะครับ พามาดูสิ่งที่พ่อทำสิ่งที่พ่อสอนทิ้งไว้ให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยของพระองค์นะครับ สมัยก่อนตอนที่ผมมาดูตอนแรกๆที่เขาทำใหม่ๆอะครับ ต้นไม้แถวเนี้ยยังเล็กนิดเดียวบางจุดก็ยังไม่มีต้นไม้นะครับ แต่ว่าณตอนนี้ต้นไม้ร่มรื่นมากเลย ต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าทางด้านซ้ายมือเนี้ย <coughs> น่าจะเป็นผืนนาที่เขาเอาไว้สำหรับทำแปลงทดลองนะครับ เห็นตึกตรงโน้นไหมครับ สวยมากเลย วันนี้วันจันทร์หรืออังคารวะ อังคารสิ เออ รู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีคนหรือคนอาจจะอยู่ข้างในก็ได้ครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูข้างในกัน อุ๊ปส์ ลูกระนาด อันนี้ระนาดเอกหรือระนาดอะไรเนี่ย นี่ไงรูปพ่อ พ่อหลวง รัชกาลที่เก้า เราต้องไปทางซ้ายก่อน อ๋อ มีรถนำเที่ยวด้วย ไม่รู้นะเนี่ย อ๋อ มีลานจอดรถอยู่ตรงโน้น โอ้ต้นไม้ร่มรื่นมากครับ เพราะว่าตอนที่เขาทำใหม่ๆ ยังไม่มีต้นไม้เลยรถ เวลาเอารถมาจอดเนี่ยโคตรร้อนเลย อ่ะ เหมือนจะเข้าผิดช่องเลยไหม เข้าใจว่าน่าจะผิดช่องแล้วไหม หรือยังเข้าทางโน้นได้อยู่ เข้าทางโน้นได้อยู่ นี่ไงเลี้ยวขวา ตรงนี้น่าจะเป็นที่จอดแล้วแหละ ข้างในคนก็น่าจะเยอะพอสมควร เดี๋ยวเราต้องจอดทางขวาเพราะว่า มันเป็นทางที่พระอาทิตย์ตกพอดี มันก็จะมีต้นไม้บัง จอดตรงนี้แหละ เอ๊ะ เหมือนมันจะแคบไป ข้างบนคืออะไรอ่ะ ไม่รู้ข้างบนคืออะไร เดี๋ยวขอดูป้ายบอกทางก่อน คือ นี่คือ น่าจะ สมัยหนุ่มๆผมมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ผมเข้ามาเมื่อกี้ผมเข้ามาไม่ถูก นี้ไอ้ยังไม่เยอะขนาดนี้
ถ่ายรูปป้ายไหมตลาดนัดเดินหน้าประชาสัมพันธ์
ไหนเอ่ย
เนี่ย
นี่เหรอ
นี่ไงสี่ห้า
อ๋อ เชิญเที่ยวงานตลาดเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องข้าวชาวเกษตร สี่ถึงห้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด แปดโมงถึงห้าโมงเย็น นะครับ เข้าไป อืม สวยงาม